ขอแนะนำเครื่องใช้ไฟฟ้าแบรนด์ WAYU รุ่น ดับเบิลยู อี ซี สองศูนย์ ค่ะ ขอเสนอเมนู ยำกุนเชียง วัตถุดิบก็จะมีน้ำปลา หอมแดงค่ะ แตงกวาค่ะ กุนเชียง น้ำตาลปี๊บ และพริกปั่นค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะนำกุนเชียงนะคะ ใส่เข้าไปก่อนนะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ แล้วก็ปิดนะคะ เตรียมปรับองศาเลย แบบนี้ค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะเริ่มมาปรับองศากันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ ปรับไปที่องศาที่ สี่ร้อย นะคะ ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันปรับเมนูอาหารนะคะ อันนี้นะคะ อันแรกก็จะเป็นทอดแบบไร้น้ำมันค่ะ อันที่สองนะคะ ก็จะเป็นการย่างค่ะ อันที่สามนะคะ ก็จะเป็นการอุ่น และอันที่สี่นะคะ ก็จะเป็นการทำขนมปังนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาทำการตั้งเวลาค่ะ เป็น สิบ นาทีนะคะ หมุนมาเลยแบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ ค่ะ สัญลักษณ์ปุ่มแดงตรงนี้นะคะ ก็แปลว่าเครื่องกำลังทำงานอยู่ค่ะค่ะ พอเสียงสัญญาณติ้งขึ้นมาก็คือสามารถเอาอาหารออกมาได้แล้วนะคะ ระวังร้อนนะคะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นกุนเชียงที่เราอบมาเมื่อกี้นะคะ ทอดแบบไร้น้ำมันนะคะ ก็อันนี้เป็นน้ำยำนะคะ ที่เราเตรียมส่วนผสมไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ ก็เอาทุกอย่างมาผสมกันนะคะ